โกงจริง เชื่อแล้ว <laughs> โกงจริง โอ้โห ติด กดไม่ทัน เอาไปเอาไป จังหวะ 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 เอ้ย วาร์ป เฮ้ย ไม่ได้ดิ้นเลย เฮ้ย ไม่ได้ดิ้นเลย เกินไป เกินไป จะไม่ให้ดิ้นเลยมั้ง